แหละแม่หนูฝากซื้อมาให้
วันนี้ชนะครูกัน <laughs> วันนี้ชนะครูกัน <laughs> วันอะไรครับวันนี้ วันอังคารที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ายศิลปะครูแหลมรุ่นที่สามครับ จะมาทำไมแต่เช้าเนี่ยคุณโบนัสอ่ะหยิบเตรียมตัวขึงกระดาษให้เรียบร้อย ทำเนี่ยอ่ะเฟบมาคนที่สองครับ ใช่เปล่าแต่แรกคิดว่ามาคนแรกใช่ปะเพราะ
ไม่คิดเลย
ไม่คิดเลยอะครับ โบนัสดีใจมาก ที่วันนี้สามารถมาก่อนครูกัน
พรุ่งนี้ครูจะมาก่อนค่ะ
วันนี้หมายเลขสี่ครับถึงขนาดคานกันมาเลยทีเดียวคุณแจแปน ไปหมายเลขสาม อันนี้เราก็นับว่าเป็นหมายเลขสี่กันเพราะมาพร้อมกันคุณไอแอนคุณ เอ็ม เจ
นั่งรถคันเดียวกัน
อ๋อเหรอคะ นั่งรถใครมา
เพราะแม่หนูไม่ว่าง
อ๋อแม่ไม่ว่าง
ของแม่หนู
ก็เลยต้องมีแม่สำรองไว้ก่อนเนาะ คุณแม่สำรองคือคุณแม่ ของ ไอแอมใช่ไหมชื่อว่า
ใช่ไหมคุณแม่ป่ะ
คุณแม่ปาน ไม่ต่อไปนี้เรียกคุณแม่ว่าคุณแม่สำรอง <laughs> ใช่ไหม เอ็ม เจ อ๋อนี่ไงหกคนที่เจ็ดอ่ามาพร้อมกันอ่าถือว่าได้ลำดับพร้อมกัน
โอ้ย
คุณแม่เอาขนมมาให้ด้วย ให้เด็ก
คุณเบคมา
ด้วยนะหนูว่าเล็กเลย
ลำดับที่เจ็ด นี่ มาถึงปุ๊บเห็นไหมครับเขารู้ก็รู้หน้าที่แล้วเด็กๆเนี่ย บอกเขาแต่แรกเขาก็ รู้นะครับต้องทำอะไรยังไงนะครับอ๋อโอ้โหมากวนเลย
แต่ไปเปิดตบมือบ๊ายบายคุณแหลมเลย
สวัสดีครับลูก <laughs> ชาโต้เป็นคนที่เก้า เจสซี่เป็นคนที่สิบ และตัวเล็กเป็นคนที่สิบเอ็ดใช่ป่ะครับ
จ้าเบอร์
ใช่ไหมครับลูก ครับโอ้โห โอ้โหว่าอย่างสวยเลยที่แทนมาอันดับที่แปด
กระเป๋าลูกกระเป๋า
เอ้ยที่เก้าสินะครับ
สวัสดีคุณแม่ยังอ่ะสวัสดีคุณแม่
อ่ะสิบแล้วสิบเอ็ด
ไอ้สิบเอ็ดแล้วค่ะแต่ต้องการสิบสิบ
ค่ะสวัสดีค่ะ สบายมั้งคะ
อ่ะไปลูก
ยังค่ะ
มาแล้วสมาย
สวัสดีครับคุณแม่
สบายกับไอเดียมาแล้วครับ อ่าเก่งมากวางทุกอย่างไว้บนชั้น
สวยเชียว ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพิ่งเริ่มนะจะได้มีกำลังใจต่อไป
มาแล้ว โอ้โหหน้าอย่างเกาหลีเลยแต่ชื่อฝรั่ง รีบเลยแล้วไปเพื่อนก็ไปถึงไหนแล้ว
เอ้า
สวัสดีครับลูกหนูเนี่ยมาช้าขึ้นไปดูเพื่อนอยู่เต็มข้างบนหมดแล้ว
เอาไงดีอะก็ติ่งแม่
กระติกวางไว้ข้างล่างลูกไว้ข้างล่างเลยครับ ไอเดียไปลูกไอเดียไอเดียเจ๋งเป้งเห็นไหมล่ะ
เลยถือกระเป๋าเองเลยครับเข้าไปเลย สวัสดีครับกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาสลามคุณแหลมด้วยแล้วมาแล้วเลย
วันนี้ก็วาดสวยมากเจ๋งมากเลยระบายสีแบบว่า
ตอนแรกก็
มีลูกเล่นน่ะ
คิดว่าเขาจะโซนตอนนั้นเขามากับพี่พี่มา มาส่งใครคะมาส่งเจ๊ทานเหรอคะ
ส่งใครคะบอกสิคะ พี่ชื่ออะไรคะ
มาส่งเจ๊เหรอคะ
ดังๆสิคะพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อพี่ทานใสแล้วอยู่ไหนเนี่ยคุณแหลมยังไม่เห็นหน้าพี่ทานเลย
เท้านี่ใส่บูทมา
โอ้โห เต็มยศเลยเหรอลูก
ไม่ต้องติดแล้วลูกไปก่อนก็ได้
มาแล้วครับเป็นลำดับถัดไป
เป็นแบบนั้น
อ๋อมันยังไม่เก้าโมงนี่นะ แต่ก็ขยันกันนะเด็กมากันแต่เช้า
รถช่วงนี้รถไม่ติดค่ะแปลกใจ เพราะปกตินี่จะแบบว่า
ถือกระเป๋าเองลูกมาทาน อ่าทำงานดีมากเสียดาย วันนี้ได้เจอคุณแหลมวันสุดท้ายนะครับอาทิตย์หน้าคุณแหลมไปญี่ปุ่นละเดี๋ยวก็เจอครูแปมครูแปมเก่งอ่ะขึ้นไปทำงานเลยลูกไป สวัสดีคุณป้า สวัสดีครับอ่ะไป สวัสดีคุณคุณผู้ใหญ่ทุกคน เออเอออ่ะไปเลยแล้วลูกไปเลย ไปเลยครับไปเลย
โอเคแต่
อาจจะเล่าสองเรื่องเลยก็ได้นะครับถ้าเด็กๆตั้งใจ
มาแล้ว
นะครับ ข้างในได้ยินไหมล่ะลูก ได้ยินนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราต้องสวัสดีกันก่อนครับสวัสดีครับเด็กๆ อ่ะวันนี้วัน อังคารสีสดใสมากเราใส่เสื้อสีชมพูกันนะครับ เป็นวันอังคารที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าวันนี้คุณแหลมจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งชื่อเรื่อง กาบกาบกาบ สนุกแน่เลยนะครับ
อะตอม
ผู้ฟังเรื่องนะครับตามทำงานไปนะครับจะได้ฟังสนุกไปนะครับแล้วก็ทำงานสวยๆไปด้วย
ทำไปด้วย
กาบกาบกาบ เสียงอะไรเนี่ย กาบกาบกาบ เสียงเป็ดนั่นเองลูกเป็ด ตัวเหลืองเหลือง น่ารักขนปุกปุยเดินไปไหนก็ชอบร้องเพลง กาบกาบกาบ แต่เสียงมันน่ะแย่มากเลยเขาถึงเปรียบเทียบเนาะว่าใครร้องเพลงไม่เพราะเนี่ยเสียงเหมือนอย่างกับเป็ดเลยนะครับ
ทำงานไปด้วย
เจ้าลูกเป็ดสีเหลืองนี่ชอบร้องเพลงมากเดินไปไหนก็ร้องเพลง กาบกาบกาบ ว่ายน้ำลงไปลูกเป็ดว่ายน้ำได้เลยก็ตีขาไปก็ไปเจอลุงกบตัวหนึ่งกำลังกินแมลงอยู่จ้องไปที่แมลงอยู่ปุ๊บ เจ้าลูกเป็ดน้อยเดินไปถึงเจ้ากบก็ กาบกาบกาบ โอ้ยกินแมลงอยู่แมลงหนีหมดเลยเจ้านี่เสียงไม่ดีเลย
คนอยู่นี่
โธ่ลุงฉันเป็นแค่เสียงเป็นแค่เป็ดตัวน้อยๆฉันกำลังฝึกร้องเพลงนั่นแหละ รู้แล้วรู้แล้วล่ะเจ้าไปไกลๆได้ไหมล่ะเพราะข้าเนี่ยกำลังหาอาหารกินอยู่ดูสิ เมื่อไหร่ที่เจ้ามาร้องเสียง กาบกาบกาบอ๋อเสียงเสียงแบบนี้เหรอครับลุง กาบกาบกาบไหนเด็กๆลองทำดิ
กากากา
โอ้มันไม่เพราะเลยนะครับเสียงเป็ดเนี่ยเขาถึงบอกว่าร้องเพลงเสียงเหมือนเป็ด ข้าจะบอกเจ้านะไอ้เจ้าเป็ดน้อยเสียงเจ้าเนี่ยมันแย่จริงๆเอาละเอาละไปให้พ้นสักทีเถอะ
ดี
ข้าจะได้หาแมลงกินใช่ไหมครับ กบที่กินแมลง
ใครกด
เด็กๆครับ เจ้ากบก็เดินต่อไปเดิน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 ไปถึงถึงโรงนาใช่ไหมครับแล้วก็ไปเจอ ลูกไก่ตัวอื่นเนี่ยกำลังคุ้ยเขี่ยอาหารอยู่แล้วก็แม่ไก่ ตัวอื่นก็กำลังฟักไข่อยู่สิ่งแรกที่เข้าไปถึงปุ๊บเจ้าลูกเป็ดร้องว่า
กา
กาบกาบกาบ เออเสียงฉันเพราะไหมเนี่ยโอ้ยหนวกหูจริงๆเลยเจ้าลูกเป็ดเสียงเจ้านี่มันใช้ไม่ได้เลยเสียงดังมากๆเลย ฉันว่านะเสียงฉันก็เพราะดีนะจ๊ะคุณป้าแม่ไก่ ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อฟังใหม่นะจ๊ะ ป้าแม่ไก่
นี่หวาย
เสียงฉันนะเพราะมากเลย
เลขหนึ่งร้อยยาย
กาบกาบกาบแย่จังเลยเสียงไม่ดีเลยนะครับ มันก็เลย
ตั้งใจฟัง
ไปไหนมาไหนคนก็ไล่ตลอดเลยนะครับ ไป เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ แม่วัวกำลังเอ๊ะ กำลังให้นมวัวอยู่นะครับกำลังให้นมวัวอยู่กำลังอร่อยอร่อยอยู่เสร็จแม่วัวก็ฮัเชยกำลังฮัเชยอยู่ปุ๊บให้นมวัวปุ๊บแหมกำลังเพลิดเพลินอารมณ์เจ้าลูกเป็ดเดินมาใกล้ก็กาบกาบกาบ โอ้ยอะไรกันเนี่ยลูกวัวตกใจหมดเลยเสียงเจ้านี่ใช้ไม่ได้จริงๆเลย แหม ป้าวัวฉันว่าเสียงฉันน่ะเพราะที่สุดแล้วนะเนี่ยในจักรวาลเนี่ยเสียงฉันน่ะเพราะที่สุดเลยอ่ะเดี๋ยวเด็กๆลองทำสิ กาบกาบกาบ มันเป็นเสียงที่มันไม่มีโทนเสียงเลยครับเสียงเป็ดเนี่ยมันแย่มากๆนะครับ กลางดึกคืนหนึ่งครับกลางดึกคืนหนึ่งปรากฏว่า สุนัขเจ้าสุนัขจิ้งจอก กำลัง เดินย่องย่องมาเพื่ออะไรครับมาจับแม่ไก่ จับลูกวัวจะมาจับ
เดินผ่านมาป้าป้าป้า
กบครับ เจ้าลูกเป็ดนะ อ้าว ท่านสุนัขจิ้งจอกมาทำอะไรเนี่ยสงสัยจะมาฟังฉันร้องเพลงนะสิ ไอ้สุนัขจิ้งจอกครับ โอ้อยากฟังเพลงที่มากาบกาบกาบเฮ้ยตกใจเฮ้ยฉันบอกให้เจ้าเงียบๆมันก็วิ่งชนเข้าไปในโรงนาวิ่งชนของอีโรงคงเข่งคงเข่งเข่งดังหมดเลยทุกตัวก็ตื่นขึ้นมาหมดเลยปุ๊บ เฮ้ยฉันบอกเลยไอ้เจ้าลูกเป็ดที่ทำเสียเรื่องหมดเลยแมวแล้วเราเห็นดีกว่าก็วิ่งโกยเอาไปเลยใช่ไหมสุนัขจิ้งจอกเนี่ยจะมาจับจะมาจับลูกลูกของสัตว์ต่างๆกินก็เลยอดเลยเป็นเพราะว่าเสียง กาบกาบกาบของเจ้าลูกเป็ดจริงๆหลังจากนั้นมาทุกคนที่โรงนาทุกตัวสัตว์ทุกตัวที่โรงนาก็บอกว่าขอบใจมากนะลูกเป็ดต่อไปนี้ฉันจะไม่รำคาญเสียงเธอแล้วล่ะ นะเพราะเธอเนี่ยทำให้ลูกๆฉันเนี่ยอยู่ครบหมดทุกตัวไม่ถูกสุนัขจิ้งจอกจับไป
โป้เอียไปโป้เอียไปเอียไป นั่ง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 
จริงเหรอจ๊ะแหมทุกคนรักฉันจริงอะไรนะฉันจะร้องเพลงให้ฟังนะกอบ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 โอ้โหพอไม่ไหวที่ทุกคนก็แกล้งนะปวดหัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับ ให้เด็กๆทำสิ่งเดียวและตั้งใจ นะสิ่งนั้นย่อมส่งผลสำเร็จแล้วก็ทำให้สำเร็จก็ได้ อย่าไปคิดว่าไอ้สิ่งที่เราไม่ดีเนี่ยสิ่งที่เราไม่ชอบเนาะมันจะไม่ช่วยเหลือใครได้เลยช่วยเหลือได้ครับ นะครับขอให้เราตั้งใจทำสิ่งดีๆนะครับเราก็จะช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ อ่ะจบและหนึ่งเรื่องวันนี้
โอ้ยสั้นจัง
มีคนมา
อ๋อเหรอ
เขารออยู่ข้างล่าง
สั้นจังเลย
เขาพอเผื่อนิดนึงใช่ไหมสั้นจังเลย มีอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเล่าตอนทานอาหารดีไหมครับ ได้ไหมได้ไหมเพื่อนคุณครูมีคนมาหาได้ไหมครับได้ไหมครับเจแปนได้เนาะเดี๋ยวทานอาหารคุณครูเล่าอีกเรื่องหนึ่งดีไหมครับอ่ะวันนี้คุณแหลมเล่านิทานจบแล้วครับ
ทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับเด็กๆน่ารักมากสะอาดแล้วก็ปลอดภัยมากและเป็นอาหารฮาลาลด้วยนะครับแต่เพื่อนๆที่เป็นมุสลิมเนี่ยก็ทานได้ไส้กรอกนะครับไส้กรอกไก่ ปูอัดปูอัดจริงๆไม่ได้ทำมาจากปูใช่ไหม เด็กๆทราบใช่ไหมครับ
เนื้ออะไรอะไรครับ
มันทำมาจากปลา
ทำมาจากปลาถ้าเด็กๆไปดูรายการ
กบนอกกะลา
กบนอกกะลานะครับ
แต่ผมไม่ได้ดูเอามันก็เรียกว่าปลา
อ่ะคุณครูมีนิทานเรื่องหนึ่งเล่าให้ หลายคนหลายรุ่นฟังมากจนโตเลยนะครับเรื่องนี้คลาสสิกมาก นะครับเรื่องนี้เกิดที่ถนน ดาวนิงเลขที่สิบ นะครับ นั่งลงนะครับเลขที่สิบ
แทนระวังนะแทน
ที่ประเทศอังกฤษนะครับ เด็กหญิงคนนี้ชื่อมาร์กาเร็ต
พอแล้วนะ ต้องเท่าๆกันก่อนเราต้องแบ่งกันก่อนไม่รู้เพื่อนจะพอกินหรือเปล่า
นะครับ เด็กคนนี้ชื่อชื่อชื่อมาร์กาเร็ตเด็กหญิงมาร์กาเร็ตเนี่ยนะครับ
เออเราต้องแบ่งกันก่อน
จะเป็นเด็กที่ ฉลาดมาก
เยอะแล้วเนี่ย
ฉลาดมากๆนะครับ
ฟังครูด้วย
แต่ก็ยากจนนะครับ ยากจนแต่เขาก็รู้จักประหยัดแต่ก็ยากจนแต่เขาสะอาดสะอ้านนะไม่ได้ซอมซ่อนะครับแต่งตัวแล้วก็เรียนหนังสือเก่งมากแต่ระหว่างทางผ่านผ่านไปโรงเรียนเนี่ยจากบ้านเนี่ยเขาจะต้องเดินไปเรียนใช่ไหมครับก็เจอร้านอาหารเออร้านที่ขายลูกกวาด ฝรั่งเขาจะเรียกร้านขายลูกอมขนมหวานๆเรียกลูกกวาดลูกกวาดก็มีหลายสีเป็นลูกอมเป็นวงกลมอ่ะเดี๋ยวเด็กๆชอบวาดรูปดู
โอ้กินเยอะ
นะครับก็เป็นรูปเป็นเรนโบว์
เยอะไป
ลอลลี่ป๊อป
เออเป็นเรนโบว์มีมีรสชาติ
ไม่พอเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวให้อีก
ไม่อยาก
โอ้สตรอเบอรี่นะครับมีรสชาติเบอร์รี่ต่างๆพวกตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะครับรสมะนาวเปรี้ยวๆหวานๆนะครับแล้วก็มีโหรสชาติเยอะแยะสีสันในในร้านขายลูกกวาดเนี่ย
ไม่มีไก่มีแต่ไส้กรอก มันไม่มีไก่มันมีแต่ไส้กรอกแล้วเสียงไข่ ทำไมในนี้มันเย็น
น่ารับประทานมาก
ฟังคุณครูก่อนเดี๋ยวโดน
ปรากฏว่า หญิงมาร์กาเร็ตเวลาเดินผ่านเนี่ยก็มองจ้อง
อ่ะไข่
ทุกวันเลยนะครับ นะครับมองปุ๊บนะเด็กหญิงก็ กำ เหรียญไว้นะครับกำเหรียญไว้นะครับก็เดินผ่านปุ๊บเจ้าของร้านก็ยุ่งยุ่งขายอยู่ไม่เห็นเด็กไม่มองไปมองมาก็เลยคิดว่าเออเด็กคนนี้น่าสงสารนะยากจนคงอยากกิน
กินกินให้หมดแน่
นะครับ ก็จะเดินเพื่อไปถามปึ๊บก็จะพอเดินเปิดประตูหน้าร้านไปถึงปุ๊บ มาร์กาเร็ตก็พอเห็นเจ้าของร้านมาก็วิ่งปุ๊บ
หนีไป
นะครับ
กิน
งวดที่สองมาอีกแล้ว
กินเนี่ยสี่อัน
มาร์กาเร็ตมาเฝ้าอย่างนี้ก็มองลูกกวาดทำเลยขาย นั่นก็น่ากินอันนี้ก็น่ากิน มองนะมีความที่อยากกินมากเจ้าของร้านก็เห็นนะเอ้าเด็กคนนี้มาอีกแล้วปุ๊บก็ไปถึงปุ๊บก็จะไปเปิด ประตูจะถามว่าเอออยากกินหรือเปล่าพอเปิดปุ๊บมาก็เลยเห็นเจ้าของมา ป๊าดวิ่งป๊าดไปอีกแล้ว นะครับ วันที่สาม เด็กหญิงมาร์กเร็ตมาอีกแล้ว พอมาถึงปุ๊บ ก็จ้อง มองแต่คราวนี้ไม่รู้หรอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยแอบไว้อยู่แล้ว เสร็จปุ๊บ เจ้าของร้านก็จับตัวฉันจับเธอได้แล้วเธอมาจากไหนเนี่ยอยากกินใช่ไหมล่ะขนมลูกกวาดเนี่ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะให้เธอเธออยากได้อันไหนล่ะ เด็กหญิงมาร์กเร็ตมองแล้วก็บอกว่า ไม่ใช่ค่ะ หนูว่ามีตังสิบชิลลิ่งเนี่ยสิบชิลลิ่งนี่ซื้อได้หลายอันเลยนะครับ อ้าวมีตังเหรอ แล้วทำไมไม่ซื้อล่ะ ไม่ใช่ค่ะหนูรอดูเพื่อให้น้ำลายอ่ะมันไหลก่อน จบ อ่ะคุณครูแปลให้ฟัง
พอเข้าใจ
เข้าใจไหมครับเนี่ยคุณครูยั่งกลืนน้ำลายเลยอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรารอจงจังหวะมันแบบ
ไม
มันเต็มที่นะครับอย่างเช่นเนี่ยมองที่อาหารถ้ารอให้น้ำลายมันไหลก่อนเนี่ยเราจะทานอร่อยมาก และทุกอย่างจะมีคุณค่าทางอาหารมากนะครับอ่ะเด็กๆมองไปที่อาหารที่มองที่แกงจืดปูอัดที่
ไหล
นะน้ำลายไหลยังครับ
ไหลแล้ว
ไหลไหมไหลไหม
ไหลหยดดึงๆแล้วใช่ไหมครับ
ยัง ไหลไปสองหยดแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวจะมีคนนำขอบคุณนะครับวันนี้เป็นที่
อยากใช้อยู่เลย
มิกลุกขึ้นยืน ขอบคุณมากครับมิก
เก่งมากแลน
ทุกคนมานมมือครับ นมมือครับ
อาหารกลางวันวันนี้ อาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ที่มอบอาหารกลางวันวันนี้ ขอขอบพระคุณมาก ขอขอบพระคุณมากครับ
อ่ะสุดท้ายนะครับไม่พูดคุยแล้วก็ดู ทานข้าวเหลือเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้เพราะมีเพื่อนอีกสิบล้านคนเลย นะครับ ตายวันหนึ่งสิบคนสิบคนสิบคนเขาอดอาหารเชิญครับรับประทานได้ ทานเงียบๆใครทานได้หมดก่อนเร็วก่อนเพราะว่าเหลืออีกนิดเดียวเอง